ชุดที่2นะครับ 50 ข้อ ฝึกทำไปพร้อมๆกัน ทำความเข้าใจแล้วก็ ดูเทคนิค บางอย่างที่จะต้องดูว่า ข้อไหน ควรจะต้องเลือกเป็นคำตอบที่ถูก ติดตามคลิปนี้ ท่านผ่านแน่นอนครับ ข้อแรก ก็ถามว่าเครื่องหมายนี้หมายความว่า มันมีรูปรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะแสดงว่าเป็นช่องเดินรถจักรยานยนต์นะเป็นคำตอบเราจะเลือกตัวนี้ก่อน ข้อต่อไปข้อที่2ขณะกำลังจะเลี้ยวรถและมองเห็นคนกำลังข้ามถนน ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร คนกำลังข้ามถนนเราก็ต้อง รอจนกว่าคนเดินข้ามทาง ผ่านไปแล้วจึงเลี้ยวนะฮะ ฉะนั้นเป็นตัวเลือกที่เราต้องเลือกข้อนี้ ส่วนข้ออื่นนะโบกมือตะโกนอย่างนี้ก็ไม่ถูกจะบีบแตรไล่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ ขับเข้าไปใกล้แล้ว ระยะกระชั้นชิดนี่ก็ไม่ถูกนะฮะเราเลือกข้อที่2ข้อถัดไปข้อ3เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร มีเส้นทึบฝั่งโน้นและก็ฝั่งทิศทางนี้เป็นเส้นประ เส้นประทิศทางนี้หมายความว่า ฝั่งโน้นเส้นทึบห้ามผ่านหรือค่อมเส้นนะฮะแต่ฝั่งที่เป็นเส้นประ อาจแซงได้เมื่อปลอดภัย ข้อถัดไป เครื่องหมายนี้หมายความว่า เป็นป้ายเตือนนะครับ ป้ายเตือนจะบอกว่าทางข้างหน้าเป็นลักษณะแบบไหน เปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้ายนะเป็นป้ายเตือน ข้อที่ 5 การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยใช้ผ้าห่ม ไม่เหมาะกับผู้ป่วยบริเวณใดใช้ผ้าห่ม ไอตัวผ้าห่มเวลาห่อมันจะโดนด้านหลังฉะนั้นไม่เหมาะกับผู้บาดเจ็บบริเวณหลังนะ จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง อย่างถูกต้องดูข้อสอบคำถามดีๆนะคำถามนี้ก็ว่าการจอดรถอย่างถูกต้องนี่มีช่องจอดเราก็ต้องเลือกจอดตรงช่องจอด ขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดขาวเหลือง หยุดได้ชั่วขณะไม่ใช่จอด จอดตรงมุมแยกทางแยกลักษณะนี้ ก็ไม่ถูกต้องนะต้องจอดในช่องจอด ในเขตเมือง จะเป็นกรุงเทพพัทยาก็แล้วแต่ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคล เราเลือก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้นะฮะ การโอนรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วันนะ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องวัน ถ้ามี 15 เราเลือก 15 วันนะฮะ พบเครื่องหมายนี้บนพื้นทางนะผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรมันเป็นเครื่องหมายให้ทางก็คือขับช้าลงเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถหรือคน เราก็ต้องให้ทางแก่ ทั้งรถทั้งคนก่อน จากรูป ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกี่ยวกับการแซง ลักษณะนี้เราดูว่าจะแซงได้ไหมเส้นทึบก็ใช่ข้างหน้าเป็นทางข้าม ทางม้าลาย ฉะนั้น ก็ถามว่า ข้อใดถูกต้องก็คือ รถคันหลังไม่สามารถแซงคันหน้าได้นะฮะ ต่อไปพฤติกรรมใดเป็นการใช้สัญญาณไฟสูงที่ถูกต้อง ใช้ไฟสูงที่ถูกต้อง ดูคำถามดีๆ ก็ต้องใช้ไฟสูงก็ต่อเมื่อ เปิดไฟสูงขณะไม่มีรถสวนทางนะ ถัดไปข้อที่ 12 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายบังคับ แล้วก็แนะนำว่าทางข้างหน้านี้เป็นจุดกลับรถ เราจะกลับได้ก็เมื่อ ปลอดภัยนะกลับรถได้ทุกประเภทนะไม่ใช่ กลับรถได้เฉพาะรถยนต์อย่างนี้ไม่ถูกนะฮะ เราดูโฟกัสมาที่ว่า กลับได้เมื่อปลอดภัยด้วยนะ ข้อถัดไป 13 ในสถานที่เกิดเหตุสิ่งสำคัญคือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว เมื่อมันเริ่มดีแล้ว การมีผู้บาดเจ็บ เราก็อย่าเพิ่งไปเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะฮะ ฉะนั้น เราเลือกห้ามเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ ต่อไปภาพ ในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อนี้เราจะเริ่มเห็นบ่อยแล้วถ้าทำข้อสอบบ่อย ขับในช่องจราจรนะเลือกข้อนั้น จากภาพผู้ขับขี่รถคันใดสามารถขับแซงได้ ข้อนี้เราเริ่มจะเห็นบ่อยแล้วขอไข่สามารถแซงได้นะฮะ น้ำที่เติมในแบตเตอรี่ควรใช้น้ำชนิดใด ใช้น้ำกลั่นนะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรเป็นเส้นแบ่งช่องจราจรสีขาว ถ้าสีขาวนี้เป็นเส้นประเรา สามารถที่จะ เปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจรหรือสามารถแซงได้นะฮะ ต่อไปข้อที่ 18 ผู้ป่วยเป็นมะเร็งสมองสามารถขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ เป็นมะเร็งสมองคำตอบคือเราจะเลือกว่าไม่ควรเนื่องจากมีความเสี่ยงจะเกิดอาการชักนะ ข้อ 19 ลมยางล้อหน้าอ่อนจะมีผลต่อการขับขี่อย่างไร ยางลมหน้าอ่อนมันก็จะทำให้ ยางของเราสึกหรอและรถจะกินน้ำมันมากขึ้นนะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เราเริ่มทำข้อสอบบ่อยก็จะเห็นละ พื้นสีฟ้าคล้ายๆสะพานลอยแต่ไม่ใช่นะเป็นจุดเริ่มต้นทางด่วนนะฮะ ข้อควรปฏิบัติในขณะขับรถลุยน้ำคือข้อใด ควรปฏิบัติถ้าเกิดรถลุยน้ำเร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก็คือ คน รถ ถนนและก็สิ่งแวดล้อม 4 อย่างนะฮะ กรณีรถทั้งสองคันมาถึงพร้อมกันบนทางร่วมทางแยกรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปก่อนนะ ไม่มีสัญญาณไฟควบคุมนะ หลักการหรือกฎก็บอกว่ารถด้านซ้ายไปก่อนนะฉะนั้นเลือก B เครื่องหมายนี้แสดงว่าเป็นป้ายเตือนทางนี้จะต้องแคบแล้วล่ะแคบลงไปด้านไหนแคบลงไปด้านขวาก่อนนะแคบด้านขวา ถัดไปข้อใดคือวิธีการสังเกตรอยรั่วซึมของน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์คือน้ำมันเครื่อง ถ้าเกิดว่ามัน หยด อยู่ที่พื้นที่ตรงที่เราจอดรถก็สังเกตจากตรงนั้นหรือดูตามรอยต่อข้อต่อของเครื่องยนต์ฮะ ถัดไปผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่ก็คือการ อยู่จากรถข้างหน้า เราก็ต้องกะว่าเราประเมินว่าจะหยุดได้ ปลอดภัยไหมไม่ได้บอกเป็นเมตรนะในระยะที่สามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัยเมื่อ คันข้างหน้าเขาหยุดนะฮะ เครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรมีเป็น รถประจำทางนั่นแหละแสดงว่าเขาถามเรื่องปฏิบัติก็คือห้ามขับแซงล้ำเข้าไปในช่องเดินรถประจำทาง ต่อไปเมื่อเราขับรถแซงรถคันหน้าเราควรปฏิบัติเช่นไรเป็นลำดับแรก เรียงลำดับให้ถูกนะอย่างไรจะถูกต้องและก็ปลอดภัย เราควรปฏิบัติเช่นไรเป็นลำดับแรกเราต้องดูกระจกก่อนทั้งด้านซ้ายด้านหลังเพื่อตรวจ รอบรถเพื่อดูจุดบอด ไม่ใช่ให้สัญญาณไฟก่อนนะเราเริ่มจากดูกระจกก่อนแล้วก็มองข้ามไหล่มองด้านซ้ายมองด้านหลัง มองด้านข้างรถหยุดบอดและจะปลอดภัยข้อต่อไปขณะที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราควรปฏิบัติอย่างไร เราเลือกดับเครื่องยนต์นะ ป้ายบังคับป้ายนี้ต้องปฏิบัติอย่างไร เฉียง แล้วก็เส้นแดงด้วยแสดงว่าห้ามเลี้ยวซ้าย เส้นแดงพาดเฉียงอย่างนี้แสดงว่าห้ามแล้วล่ะผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรก็แสดงว่าห้ามเหมือนกันแล้วล่ะห้ามอะไรห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตที่ติดตั้งป้ายนะฮะ ต่อไปข้อ นี้จะถามเรื่องความเร็วในกรุงเทพพัทยาหรือเขตเทศบาลเนี่ยต้องขับด้วยความเร็วไม่เกินเท่าไหร่สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลนะ นี่คือ นอกเมืองนะนอกเมือง ไม่เกิน 90 ต่อไปเครื่องหมายนี้ผู้ขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรคือ เป็นป้ายเตือนบอกว่าต้องหยุดรถ และให้คนเดินเท้าในทางที่ขวางหน้าเนี่ยได้ผ่านไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว เรา จึงขับรถต่อไปได้นะฮะ เตรียมพร้อมที่จะต้องหยุดนั่นแหละเพราะว่าเป็นลักษณะของป้ายเตือนให้เรารู้ล่วงหน้า ป้ายบังคับป้ายนี้บอกว่าผู้ขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ขึ้นอย่างนี้ต้องบอกว่าห้าม มีห้ามอยู่2ข้อ เราเลือกห้ามตรงที่ว่าห้ามขับรถทุกชนิดเข้าไปในทิศทางที่ติดตั้งป้ายนะฮะ ผู้ขับรถใช้ใบอนุญาตขับรถที่สิ้นอายุมีความผิดอย่างไร ใบขับขี่ขาดนั่นแหละ เป็นแค่โทษปรับนะปรับไม่เกิน 2,000 บาทไม่เกินนะ เป็นป้ายเตือนบอกว่าผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ลักษณะทางด้านในด้านขวานี่เป็นทางหลักด้านข้างออกไปทางซ้ายเป็นทางขนานนะฮะ ผู้ขับขี่อยู่ทางหลัก เตรียมตัวออกทางขนานนี่คือทางหลัก เตรียมตัวออกทางขนานสิทธิ์ในการได้ทางขนานได้ก่อนนะ เป็นป้ายแนะนำบอกว่า ลักษณะนี้เป็นทางข้ามผู้ขับขี่ต้อง ขับช้าลงระมัดระวังและหยุดรถให้คนข้ามทางนะฮะ นี่คือวิธีการปฏิบัติถ้าเจอป้ายลักษณะนี้ ผู้ได้รับบาดเจ็บและหยุดเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆเช่นใส่เฝือกเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นการรักษาแล้วถอดเฝือกออกไป จะส่งผลอย่างไรก็คือความสามารถในการควบคุมยานพาหนะหรือรถนั่นแหละ จะลดลงชั่วคราวนะฮะ ในช่องเดินรถตั้งแต่2ทางขึ้นไปเนี่ย ในทางเดียวกันผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องทำอย่างไร ก็คือต้องขับแบบ ขับชิดด้านซ้ายสุดนะข้อนี้ตอบ หากท่านขับรถอยู่ในตำแหน่งของรถคันสีแดงที่มีลูกศรชี้สีแดงนะ ควรระมัดระวังสิ่งใดมากที่สุดดูลักษณะการเดินรถนะมีรถหน้ามีรถด้านข้าง เราก็ต้อง ระมัดระวังรถโดยสารประจำทาง อาจขับเข้าสู่ช่องทางเดินรถของเรา ที่วิ่งอยู่นะ ข้อใดถูกต้อง ข้อที่ถูกต้องก็คือ รถจักรยานยนต์ต้องขับในช่องเดินรถด้านซ้ายสุด มาถึงทางแยกพร้อมกันไม่มีสัญญาณไฟควบคุมรถกอไก่จะต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าจะตรงไป มีถึง3คันหลักการเขาบอกว่าให้รถด้านซ้ายนะฮะถ้ามาถึงพร้อมกัน ดูดิ หยุดรถเพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายขับผ่านไปก่อน รถด้านซ้ายนะฮะ เมื่อขับรถในกลางคืนผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ขับกลางคืนแน่นอนความเร็วก็ต้องลดลง และก็ทิ้งระยะห่าง จากรถคันหน้าให้มากกว่าปกตินะฮะ เครื่องหมายนี้หมายความว่า ขับไปช่องจราจรด้านซ้ายจะเป็นยังไงเนี่ย ปิดอยู่นะแสดงว่าช่องจราจรปิดด้านซ้ายนะฮะ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์ต่ำเกินไปน้ำมันเครื่องต่ำไป จะส่งผลอย่างไร ก็จะทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สึกหรออย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ถัดไป เมื่อท่านขับรถ แล้วก็มองเห็นเครื่องหมายบนพื้นทางเส้นขาวๆนี้นะก็คือเส้นชะลอความเร็วนั่นแหละ เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรล่ะ เราก็ต้องบอกว่า ให้ใช้ความเร็วอย่างระมัดระวังนะนี่คือวิธีการปฏิบัติ มีคำหนึ่งคล้ายๆกัน ให้เราเลือกข้อแรก ต่อไปเครื่องหมายบังคับนะเขียนว่าให้ทางข้างในก็แสดงว่า เราต้องให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าที่อยู่ขวางหน้าของเราเนี่ยขับผ่านไปก่อน หรือเดินไปก่อน เครื่องหมายจราจรบนป้ายนี้แสดงว่าผู้ขับขี่จะต้อง ขับให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรนะฮะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าเป็นป้ายเตือนทางที่ตรงๆไปเป็นทางเอกทางที่แยกออกไปด้านข้างทั้งสองทางเป็นทางโท มีทางโทสอง แยกเยื้องกันก็แสดงว่าทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มที่ด้านขวานี่คือเริ่มที่ด้านขวาเห็นไหม ภาพใดต่อไปนี้แสดงการเลี้ยวรถที่ถูกต้อง เลี้ยวที่ถูกต้องก็คือข้ององูหรือข้อ4ตามภาพนี้ส่วนภาพอื่น จะไม่ถูกต้องนะ พอครบ 50 ข้อเราจะส่ง คำตอบแล้วก็รอผลว่า จะได้กี่คะแนน ลุ้นกันดูดิ โอเค 50 คะแนนเต็มครับ 50 คะแนน ทีนี้ ถ้าเราหมั่นทำความเข้าใจแล้วก็ ฝึกบ่อยๆนะฮะสงสัยอันไหน ลองสอบถาม ตามเม้นต์ในคลิปได้นะฮะ เป็นการฝึกทำข้อสอบแล้วก็ ทำให้เรา มีความ เข้าใจในเนื้อหานั้น และก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เมื่อเราใช้รถใช้ถนนนะฮะ คลิปนี้ ท่านคิดว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็ กดถูกใจกดติดตามและ กดกระดิ่งรอแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ